สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Honda Used Car Thailand อีกครั้งนะครับ ผมโอมนะครับ วันนี้โอมอยู่ที่โชว์รูมสมิธ Honda นะครับ สาขาพัฒนาการครับ วันนี้โอมมีรถสวยๆนะครับ มือ 2 ที่จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda มาแนะนำนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น City 1.5S นะครับ ปี 2012 จะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวรถสีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีงบในการออกรถจำกัดอยากได้รถใช้งานนะครับ ผ่อนสบายนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเนี่ย โอมแนะนำเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยางปี 2019 รุ่น S นะครับถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือผ่อนสบายนะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ภายในเดิมๆนะครับจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะฮะเป็นรถมือสองที่ศูนย์ฮอนด้าจำหน่ายเองโดยตรงนะครับ นี่โอมาถ่ายด้านหน้าตัวโชว์รูมนะครับ น้ำมันนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับได้ถึง E20 ดูสำหรับด้านท้ายนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ City รุ่นนี้นะครับ กว้าง เราเห็นว่าคันนี้นะครับถึงเป็นรุ่น S แต่ว่ามีชุดแต่งมารอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะสภาพสวยนะครับ ลูกค้าเข้ามาชมรถเนี่ยโอมสามารถเปิดเช็คประวัติการเข้าศูนย์บริการให้ดูได้ทุกคันนะครับของเราเป็นศูนย์ Honda จำหน่ายเองนะครับ ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะครับของเรามีช่าง Honda นะครับคอยตรวจเช็ค ให้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเลขไมล์นะครับ เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับรถทุกคันไม่มีกรอไมล์มาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะคันนี้คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 96,854 กิโลนะครับก็จะมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเล่น USB AUX ได้นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้เกียร์ออโต้ดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับ City รุ่นนี้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่น S Minor Change ก็จะมี Airbag นะครับคู่หน้ามาให้ครับสำหรับลูกค้านะครับที่หา City 1.5S ราคาเบาๆนะครับ 299,000 บาท ได้รุ่น Minor Change นะครับ สีดำผมก็แนะนำเลยนะครับ ติดต่อผมที่เบอร์ 085-222-1133 นะครับของเราเป็นศูนย์บริการ Honda นะครับจำหน่ายเองโดยตรง คันนี้ผ่อนสบายนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันรถสวยนะครับคันนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆก็มาอีกโอมแนะนำให้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ